2024កាសែតក្នុងស្រុកប្រទេសថៃ The Nation បានចុះផ្សាយអំពីការចាប់ខ្លួនពលករខ្មែរខុសច្បាប់ចំនួន3971
คนเขมรถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับเมื่อล่าสุดมีการเปิดเผยจากสื่อไทยและก็สื่อเขมรว่าในตอนนี้รัฐบาลไทยนั้นเอาจริงเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวล่าสุดได้ส่งแรงงานเขมรกลับประเทศไปแล้วมากกว่า 40,000 คนโอ้โหอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นกระแสที่ทำให้คนเขมรทั้งประเทศเนี่ยถึงกับช็อกตาตั้งกันไปตามๆกันเลยนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย ประเทศไทยของเรานั้นกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นแรงงานจากพม่าแรงงานจากฝั่งลาวแรงงานจากกัมพูชาซึ่งที่บอกว่าเดือดร้อนกันเป็นอย่างมากเนี่ยไม่ใช่ว่าพวกเขาจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเราอะไรแบบนี้แต่ประเด็นคือในช่วงหลังๆแรงงานพม่าก็เริ่มที่จะมีการออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับส่วนแรงงานของกัมพูชาอันนี้ก็ออกมาไลฟ์สดอยากให้คนไทยสำนึกบุญคุณที่พวกเขาเข้ามาเป็นแรงงานกรรมกรก่อสร้างให้กับคนไทยซะอย่างนั้นเพราะถ้าหากไม่มีพวกเขาคนไทยก็จะไม่มีบ้านอยู่อะไรแบบนี้ซึ่งกลายเป็นคนไทยต้องไปขอบคุณพวกเขาอีก ทั้งๆที่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่คิดเลยเหรอว่าที่พวกเขาเข้ามาทำงานก่อสร้างเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาทำฟรีๆคนไทยนี่แหละที่จ่ายตังค์ให้กับเขาซึ่งถ้าหากไม่อยากทำก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมถึงแรงงานที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันมีการเปิดเผยจากสื่อไทยและสื่อกัมพูชารายงานข่าวตรงกันเดะเหมือนนัดกันออกมาเลยนะโดยเขารายงานเอาไว้ว่าตั้งแต่ต้นปีถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยทางทหารและก็ตำรวจสามารถจับแรงงานต่างด้าวในไทยได้มากถึง 256,213 คนซึ่งจำนวนทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งต่างด้าวจากฝั่งเวียดนามจากลาวแล้วก็พม่าแล้วก็กัมพูชาแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแรงงานจากทางฝั่งเวียดนามเนี่ยถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากกว่า3ประเทศที่กล่าวมาในก่อนหน้านั้น แถมแค่นั้นไม่พอนะครับนับแค่เฉพาะแรงงานกัมพูชาเนี่ยอันนี้คือมากที่สุดที่จับได้เพราะถูกจับไปแล้วมากถึง 40,000 กว่าคนแค่นับเฉพาะเพียงแค่วันเดียวในวันที่ 28 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกจับไปแล้วถึง 259 คนนะครับซึ่งแรงงานทั้งหมดแน่นอนก็จะต้องถูกเซ็นชื่อเป็นแบ็คลิสต์เอาไว้ในราชอาณาจักรไทยว่าห้ามเข้ามาอีกโดยเด็ดขาดแล้วก็จะต้องถูกส่งกลับไปตามลำดับในหลังจากนี้นะครับซึ่งนาก็หวังว่าพวกเขาจะไม่พยายามแห่กันมาที่ไทยกันอีกรอบนะเพราะคนเขมรที่อยู่กัมพูชาเนี่ยพวกเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับทางไทยนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะหางานเฉพาะที่กัมพูชาก็พอไม่ต้องข้ามมาลำบากที่ไทยหรอก อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าปัญหาเกี่ยวเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายในไทยค่อนข้างมากหลักๆมันมีอยู่หลายๆประเด็นเลยนะแต่หลักๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินนะครับที่ได้รับผลตอบแทนมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นประเทศลาวในตอนนี้ค่าเงินก็ต่ำมากๆแต่เงินไทยเนี่ยตอนนี้ถือว่าแข็งโป๊กซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกของอาเซียนเลยก็ว่าได้ส่วนกัมพูชาเนี่ยพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบทำงานในประเทศไทยอยู่แล้วเพราะงานมันมีให้ทำเยอะผลตอบแทนก็สูงสามารถที่จะส่งเงินกลับไปปลูกบ้านที่กัมพูชาได้ด้วยส่วนสำหรับแรงงานพม่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากคือการเมืองพม่าเขาค่อนข้างแย่นะครับแรงงานก็เลยแห่มาที่ไทยอ้อลืมบอกไปอย่างนะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะงงๆเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าค่าเงินบาทของไทยเนี่ยทำไมถึงได้เป็นเดอะแบกของอาเซียนณปัจจุบันนี้คือตามสถิติแล้วเนี่ยเงินบาทไทยนั้นแข็งที่สุดในอาเซียนนี้เลยนะครับพอล่าสุดก็แข็งอยู่ที่32บาทกว่าๆแล้วนะต่อ1ดอลลาร์ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ เรื่องดีเนี่ยก็คือไทยเราสามารถซื้อของได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเองถ้าใครที่อยากจะซื้อทองในตอนนี้ถึงแม้ว่าทองมันจะราคาขึ้นแต่เงินบาทเราก็แข็งโป๊กที่จะสามารถซื้อทองได้ในทันทีนะครับไม่ต้องไปคิดมาก แต่ส่วนสำหรับข้อเสียก็คือเศรษฐกิจโดยรวมมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเศรษฐกิจในการส่งออกเพราะยังไงสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นประเทศที่คุมเศรษฐกิจของโลกนี้อยู่และนั่นหมายความว่ายังไงเวลาที่เราขายของให้ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามยกเว้นจีนนะเขาก็ยังคงใช้เงิน US ดอลลาร์เป็นตัวกลางในการซื้อของกันอยู่เหมือนเดิมนะครับนั่นหมายความว่าถ้าต่างชาติคิดว่าในตอนนี้เงินบาทมันแพงพวกเขาก็จะไม่เลือกซื้อสินค้าของทางฝั่งไทยเรานั่นเองเพราะด้วยค่าเงินที่มันแข็งพวกเขาอาจจะเลือกไปซื้อของจากประเทศอื่นยกตัวอย่างเช่นประเทศเวียดนามที่ในตอนนี้ทำไมเวียดนามถึงได้เศรษฐกิจดีวันดีขึ้นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะค่าเงินบาทของไทยแล้วนี่แหละมันแข็งค่าขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วเท่าที่นาหาข้อมูลมันก็จะประมาณนี้ถ้าใครที่มีความรู้มากกว่านะยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันละกัน ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ทราบว่ามีแรงงานจากกัมพูชาเนี่ยโดนจับที่ไทยกันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็กำลังจะถูกส่งกลับไปที่บ้านคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าในประเทศอื่นๆพวกเขาใช้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มข้นมากๆแต่ในประเทศของฉันทำไมกฎหมายนี้ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้เลยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะคนที่เข้าประเทศกัมพูชานั้นแทบจะไม่โดนตรวจสอบไม่ว่าจะเข้ามาแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้นำของกัมพูชาควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการหางานให้กับคนในประเทศได้แล้วคนเขมรจะได้ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศอื่นๆในตอนนี้คนเขมรแท้ๆไม่มีงานทำมันเป็นเพราะถูกคนเวียดนามนั้นเข้ามาแย่งงานกันไปหมดไม่ใช่แย่งงานอย่างเดียวพวกเขาได้ที่ดินของเขมรไปเป็นของตัวเองด้วยทำให้ประชาชนไม่มีที่อยู่และไม่มีงานทำจำเป็นต้องอพยพไปทำงานที่ประเทศไทยและสุดท้ายคนที่ไม่มีเอกสารก็จะต้องถูกส่งกลับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสื่อนี้ถึงเอาข่าวที่มันทำให้กัมพูชานั้นเสื่อมเสียมาลงเสียใจแทนผู้นำของเรามากๆเขาทำงานหนักเพื่อที่จะให้กัมพูชานั้นสงบสุขแต่สื่อบางสื่อของเขมรไม่ช่วยแต่กลับพยายามทำร้าย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องอะไรที่ทำให้คนเขมรนั้นเสื่อมเสียสื่อเขมรชอบเอามาเผยแพร่ทำไมเรื่องดีๆถึงไม่คิดจะเผยแพร่บ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามถ้าหากเข้าประเทศของเขาไปแบบผิดกฎหมายพวกคุณก็ต้องยอมรับว่าตัวเองนั้นทำผิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกเสียใจมากๆทำไมเขมรถึงต้องมีชีวิตที่ลำบากขนาดนี้ถ้าเรามีผู้นำที่ดีเราก็คงจะไม่ต้องเดินทางออกไปจากบ้านเกิดของเราไปทำงานหาเงินที่ต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อที่เอาข่าวนี้มาเผยแพร่คุณเป็นผู้นำของพวกฝ่ายค้านใช่ไหมคุณไม่รักชาติของตัวคุณเองเลยแทนที่จะร่วมมือกันพัฒนาประเทศแต่คุณกำลังสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกรายงานข่าวปลอมสักทีข่าวแบบนี้ไม่มีคนเขมรคนไหนเชื่อข่าวลวงโลกอะไรแบบนี้หรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาตอนนี้กำลังสงบสุขแต่สื่อเขมรหลายๆสื่อพยายามปั่นประสาทให้คนเขมรนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้กันเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงสัยเหลือเกินว่าคุณได้ประโยชน์ยังไงกับการโพสต์ข่าวลวงอะไรแบบนี้คุณทำงานให้สื่อต่างประเทศหรือเปล่าถึงพยายามที่จะแบ่งเขมรออกเป็น2ฝ่าย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รักชาติของตัวเองแล้วยังจะพยายามทำลายวันๆไม่คิดจะทำอะไรนอกจากจะหาประเด็นที่ทำให้ประเทศกัมพูชานั้นต้องแตกสลาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นข่าวปลอมคุณได้เงินเท่าไหร่ถึงเอาข่าวนี้มาลงไม่มีความละอายกันบ้างเลยเหรอวันๆคิดแต่หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองและทำลายประเทศนั้นให้ล่มจม ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับสรุปคอมเมนต์ของคนเขมรง่ายๆเลยนะประมาณสัก 70-80% พวกเขาคิดว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้นโอ้โหก็ขอให้เข้าใจกันไปแบบนี้กันละกันนะครับนะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาเข้าใจว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ศิวิไลที่สุดในอาเซียนก็หวังว่าคนที่คิดว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ศิวิไลเนี่ยยังไงก็อย่าเดินทางเข้ามาหางานทำที่ไทยเรากันละกันนะ รวมถึงถ้าหากอนาคตกัมพูชามีเรื่องอะไรที่จะต้องให้ช่วยเหลือเนี่ยก็อย่าขอความช่วยเหลือจากไทยเรากันละกัน แต่ก็ยังพอมีคนอีกส่วนหนึ่งนะครับประมาณสัก 30-20% นะที่คิดว่าข่าวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขจากทางรัฐบาลกัมพูชาว่าคนที่จะไล่คนเวียดนามออกไปจากประเทศเพื่อที่จะทำให้คนเขมรนั้นมีงานมีการทำให้มันมากขึ้นมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่แสดงว่าปัญหาใหญ่ที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเนี่ยไม่มีงานมีการทำนะครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ